สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไฟฟ้าน่าเรียนรู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์นะครับทางไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับ มานำเสนอให้กับทุกคนได้รับทราบกัน จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลย อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่า แมกเนติกคอนแทคเตอร์ นะครับ เจ้า แมกเนติกคอนแทคเตอร์ ตัวนี้นะครับ มันก็คืออุปกรณ์สวิตช์ตัดต่อวงจรไฟฟ้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ทำหน้าที่คล้ายกับสวิตช์ไฟฟ้าที่เราใช้ในการเปิดปิดหลอดไฟภายในบ้านเรานั่นเองนะครับ แต่ว่า แมกเนติกคอนแทคเตอร์ ตัวนี้นะครับ จะเปิดปิดโดยหน้าสัมผัสนะครับ หรือว่าหน้า contact นั่นเองนะครับ โดยจะอาศัยการทำงานนะครับของอำนาจแม่เหล็กทางไฟฟ้า ช่วยในการเปิดปิดหน้าสัมผัสแทนนะครับ ซึ่งต่างจากสวิตช์ไฟฟ้าภายในบ้านเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนำไปใช้ในการเปิดปิดการทำงานของวงจรควบคุมมอเตอร์นะครับ หรือว่านิยมใช้ในวงจรของระบบแอร์ ระบบควบคุมมอเตอร์นะครับ หรือส่วนใหญ่เลยก็คือจะใช้ในการควบคุมเครื่องจักรต่างๆนะครับ ตามโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ แมกเนติกคอนแทคเตอร์ นะครับ ถ้าต้องการสอบถามเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ